สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับพี่มิยากิคุงนะครับ ก็ จะมาแจก ตัวรัน มือถือนะครับของเซียวพระจันทร์ตัวนี้ แล้วก็สคริปต์ตัวนี้นะครับ ก็หลังจากที่น้องๆได้ดูช่วงต้นคลิปไปแล้วก็ เหมือนว่า สคริปต์ตัวนี้ ตีเร็วมาก แล้วก็ลื่นมาก FPS อยู่ที่ 57มีเสียงรบกวนตรงที่คีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ ก็ขอโทษด้วย มาเริ่ม แจกกันเลย เร็วแค่ไหนดู คลิก2ทีแตก ก็ หลังจากที่ห่างหายไปนาน นี่ก็จะเป็นคลิปที่2ที่พี่แจกสคริปต์แล้วก็ตัวรันตัวใหม่นะครับ ก็พี่ก็ไม่คุ้นหรอก แต่ว่าก็ เนื่องจากตัว รัน บนไอ้ <coughs> PC มันเล่นไม่ได้ หรือว่าเล่นได้พี่ก็ไม่รู้ เพราะว่าพี่ไม่ได้ไปดูสคริปต์เลย ก็ห่างหายไปนานมาก เกือบปีมั้ง น่าจะปีหนึ่งนะมั้ง ตัวรันนี้ค่อนข้างลื่นนะครับ อย่าไปสนใจ FPS ตรงนี้นะ ให้สนใจ FPS ไอ้ FPS เขียวๆนี้นะครับ ตัวนี้แม่งโคตรไม่ตรวจ ตรวจแม่งไม่โคตรดีเลย แต่ว่ามันลื่น มันลื่น แล้วก็ Fast Attack ก็มีความเร็วมาก แต่ว่าปรับได้ถ้ากลัวโดนเตะ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ V นะครับ เนี่ยอยู่ในเซิร์ฟ V ก็ถ้ารันสคริปต์มามันก็จะเป็นหน้าแรกแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรให้ ไม่ต้อง มันเป็นเครดิตนะครับ ให้เข้า Discord ก็ถ้าอยากเข้าไปติดตามพี่ว่า เข้าไปติดตามก็ดีนะครับ เวลาเขาอัปเดตอะไรต่างๆ ก็จะได้รู้ ว่าแตกเหรอ ขอโทษ ขอโทษ ก็หน้าแรกจะเป็นเครดิตนะครับ ให้เข้าไปติดตามในดิสหน้าที่2จะเป็นให้เลือกดาบกับหมัด นะครับ มีรวมมอนมีอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ auto เผา auto อะไรนะครับ V2 V4 V3 auto ฮาคิ ฮาคิสเกตฮาคิ ก็ Fast Attack ก็จะเปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว น้องๆไม่ต้องเปิดอะไรก็ได้นะครับ รันมาไป auto farm หรือว่า ทำอย่างอื่นได้เลย หรือว่ามาปรับ Fast Attack ก็ได้นะครับ จะมีแบบช้า มีแบบเร็วแล้วก็เร็วมากๆนะครับ ตอนนี้พี่เปิดแบบเร็วมากนะครับ น้องๆก็น่าจะเห็นช่วงต้นคลิปแล้วว่า มันเร็วขนาดไหน <laughs> เริ่มประมาณนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเปิดช้ามันจะช้าขนาดไหนนะ ลองดูก่อน ก็จะช้าในระดับ ปกตินะครับ แต่ถ้าเปิดเร็วก็น่าจะเร็วในระดับของพวกมาลงมารุได้อยู่ไหนดูดิ โอเค เร็วระดับพวกมารุจริงด้วยนะครับ ถ้าเปิดแบบ full นี่คือแบบมารุจริงๆนะครับ อ่ะ หน้าที่2ก็มีประมาณนี้นะครับ เอาไว้ปรับ fast attack แล้วก็ปรับอะไรต่างๆ ปรับหมัดปรับดาบ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นพวก shop นะครับ ซื้อของต่างๆ ซื้ออะไรต่างๆนะครับ ก็มีไม่มากนะ มีน้อยๆ อันนี้ก็ไปเห็นของ อันนี้ได้มาจาก ของฝรั่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอปรับ พัดลมก่อน โอเค ระบายอากาศก่อน เพราะว่าตรงวางโน้ตบุ๊กพี่มันร้อนมากเลย ก็ เปิดไปหน้าที่3ที่4หน้าที่4นะครับ ก็จะเป็น auto farm เวล auto farm แบบ นี้นะครับ แล้วก็ auto พวก ฟาร์มต่างๆนะครับ auto farm เวลพี่ก็เปิดให้ดูแล้วนะ ว่าแบบ ลื่นขนาดไหน มันลื่นมากเลยนะ ตัวรันมันก็ลื่นอยู่แต่ว่าสคริปต์ลื่นก็ดีไปอีกแบบนะครับ ถ้าไว้ฟาร์มเวลพี่ว่าฟาร์มเวลเร็วมาก ที่จริงมันมีรวมมอนนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้เปิดรวมมอน เพราะว่าถ้าแบบมอนมันแยกกันเหมือนเกาะสตรีเนี่ย มันก็จะบินวนเฉยๆเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู เสร็จเคสกันนะเสร็จปุ๊บเปิดเคสรวมมอนนะ ถ้าเป็นมอนแบบจุ่มๆกันมันก็จะรวมให้อย่างเร็วเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบมอนอยู่ไกลๆกัน มันก็จะบินไปบินมาบินไปบินมาแบบนี้ เพื่อรวมมอนนะครับ ซึ่งไม่ต้องเปิด ตรงนี้ไม่ต้องฟาร์มตรงนี้ไม่ต้องเปิด ให้ปิดไปเลย เปิดแค่ฟาร์มเวลพอ เพราะมันฟาร์มเร็วอยู่แล้ว ลื่นด้วยตัวรันลื่น สคริปต์ลื่น ดี ปิดก่อน อันนี้ก็จะเป็น auto farm อะไรสักอย่าง อ๋อ Elite Boss ด้วย นี่ไง โอ้ warp เร็วมาก เป็นไง warp เร็วเปล่า <laughs> มี Elite Boss แบบย้ายเซิร์ฟ ไปทำ auto run นี่ ชิวๆเลยนะเนี่ย ทำ auto run แล้วก็แบบเปิดย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟมา น่าจะชิวๆเลย เขาลื่นมากเลย มันรันมามันรันแป๊บเดียวเอง ก็จะมี auto farm ต่างๆนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นฟาร์มบอสฟาร์มอะไรต่างๆนะครับ ทำยามะ ทำทูชิตะ ทำเคียว ครบ โอเค ต่อไป auto ลงดัน ใช่เปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน ไม่น่าใช่ น่าจะเป็น อ๋อ ฟาร์มของ อันนี้เป็นพวกฟาร์มของ พวกฟาร์มวัตถุดิบ ไปทำอัปเกรดดาบ อัปเกรดอะไรนะครับ ประมาณนี้ อ๋อ ถ้าเล่นในคอมสามารถกด shift เพื่อ ปิดเปิดได้เลยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่ลองฟาร์มให้ดูสักอัน ในโลกนี้มันมีอะไรบ้างอะ ในโลกนี้มันมีอะไรบ้าง โลกสามก็น่าจะมีแค่นี้นะ มันเช็คไหมว่าแบบโลกสามมีอะไร ใสมากเลยนะ ถ้าเปิดแบบเนี้ย เดี๋ยวแบบเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหมือนผมนะ แล้วก็เปิดแบบนี้แล้วก็หาเลย อันไหนวะ เดี๋ยวมันหา โคตรไม่ตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องหาหรอกเกลียดหา โอเคก็ มี auto farm ของเยอะแยะนะครับ เฮ้ย auto เลือกบอสด้วยเหรอ นี่ไง auto เลือกบอส ครบนะครับ ต่อไป เป็นการ <coughs> จอยเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ถ้าเราเข้าไปใน Discord ของคนทำนะครับ ถ้าเราเข้าไปใน Discord มันจะมีให้เราจอยเซิร์ฟเวอร์แบบ เวลาแบบ เกาะลับเอยแอดมินเอยอะไรต่างๆเอยนะครับ ก็จะมีครบเลยนะครับ เสี่ยงโชคก่อน ไม่รู้ว่ารหัสนี้เสี่ยงโชคไปยังเอ้ยเสี่ยงโชคไปแล้วมั้ง อ่ะเสี่ยงแล้วอีก12นาที โอเค ก็มีจอย ID จอย ID คัดลอก ID ส่งคัดลอก ID เซิร์ฟตัวเองนะครับ แล้วก็จอย ID จอย ID ที่เอามาจากเซิร์ฟนั่นแหละ โอเค ต่อไปเกาะคิสเนะ คิสเนะ ก็ทำต่างๆ เนี่ย เห็นไหม หาเกาะได้ด้วย auto V4 นะครับ บินไป ใส่เกียร์ บินไปตรงที่ทำ แล้วก็มี auto farm เผ่าอะ ที่แบบมันต้องไปฟาร์ม แล้วก็เปิดเผ่าบ่อยๆนั่นแหละ ทำเคส อันนี้เป็นการทำเคสนะครับ ทำเคสเผ่า ไปที่ประตู ไปที่ประตูเผ่า ไปที่ auto เผ่าต่างๆนะครับ เนี่ย auto เผ่าต่างๆ แล้วก็ auto ฆ่า player เหมือนเดิม เหมือนสคริปต์ที่พี่แนะนำไป สคริปต์ก่อนหน้าคลิปนี้นะ อันนี้ auto up stack นะครับ ก็ประมาณนี้ เร็วมาก เดี๋ยวไปเปิดให้ดูว่ามัน up stack เร็วแค่ไหน อันนี้ auto ลงดัน อยากรู้ว่าลงดันมันเร็วไหมเนี่ย เป็น ดัน เราเป็นดันไฟ มันเลือกดันไฟให้เลยนี่หว่า auto kill aura เปิดไป bypass chip เลื่อนลงมาข้างล่าง auto ลงดันก็จะเป็น ซื้อผลอัตโนมัตินะครับ มีผลเปล่า ไม่มีผลซื้อชิปแบบใช้เงินไม่ได้ด้วย โอเค ไม่มี ทดลองให้ดูไม่ได้ แล้วก็ auto teleport เกาะ เอาเป็นสักเกาะ แล้วกัน เอาเป็นเกาะกลาง แม่ง warp มาโคตรเร็ว เอาเป็นเกาะแรก มัน warp ประตูที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็บินไป ซึ่งบินไม่เร็วแต่ว่ามัน warp จุดที่ใกล้ที่สุด เช่นแบบจุด warp ของผลประตู จุด warp ของเกาะกลาง เกาะเต่า เกาะ ต่างๆนะครับ มันใช้จุด warp ออก ซึ่งทำให้แบบเรา AFK ได้ชิวๆเลย โอเค เห็นไหมครับ มันจะเลือก warp จุดที่แบบใกล้ที่สุด แล้วก็บินไป อันนี้พี่ไปเกาะใหม่นะ ไว้มันบินไปแล้วก็จะมารีวิวต่อ นี่คือหน้าสุดท้ายนะครับ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นประมาณนี้ เราไม่ต้องสนพวกนี้หรอกที่ว่าเราสนแค่ว่า auto farm แล้วก็ auto เผา V4 V4 นี่ยังไม่ได้ลองนะครับ พอดีว่ามีตัวคนเดียวไม่มีใครช่วย แล้วก็ ให้ตัวเองพาทำตัวเองก็ไม่ได้นะ เครื่องไม่ได้แบบ แรงเยอะขนาดนั้น น้ำก็เป็นปรับเป็นต่ำนะ เราจะไม่ สามารถลงน้ำได้ ไม่สามารถจมได้ ตกน้ำไม่ตายอะบอกเลย เดี๋ยวลองซื้อเรือก่อนว่ามันจะคงมันจะปักปะ ลองนั่งเรือปักไหม นั่งเรือก็ไม่ปักนะ แต่ว่ามันจะสั่นๆๆ แต่ว่าเราจะไม่มีทางจมน้ำแน่นอน โอเคก็สคริปต์นี้พี่ก็ไม่ได้ไปติดตามเท่าไหร่นะ แต่ว่า auto farm ดีจริง อ่ะ พี่อยู่เกาะใหม่นะครับ เวลพี่อยู่ที่ 1,600 ลองดูว่าเปิด auto farm เวลมัน warp ไปจริงเลย กำลังจะพูดอยู่ว่ามันจะ warp ไปจริงไหม เพราะว่ามันความเร็วมาก มันมีรวมมอนนะครับ แต่ว่ามีรวมมอนแค่ระยะประชิดประมาณ 2-3 ตัว ถ้ามอนอยู่ใกล้กัน แต่ถ้ามอนอยู่ไกลกันแบบนี้ก็จะไม่รวมนะครับ เราดู auto farm เวลเสร็จแล้ว เราไปดู auto farm บน warp ไปเรียบร้อย warp มาเกาะกลางแล้วก็บินไปต่อ เกาะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันบินไปทิศนี้ แล้วค่อยๆเลี้ยวองศาปะ โอเค ค่อยๆเลี้ยวจริงด้วย คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็ขอโทษด้วย อาจจะพูดเร็วบ้าง พูดติดๆขัดๆบ้าง เพราะว่าไม่ได้คุย ไม่ได้ถ่ายคลิปนั้น ผมมันฟาร์มเร็วมาก ดูนะครับว่าเร็วไม่เร็ว ลื่นด้วยนะ FPS อยู่ที่ประมาณ 60 สคริปต์ลื่น ตัวรันลื่น โทรศัพท์เราก็จะลื่นไปด้วยนะครับ โทรศัพท์ เครื่องนี้พี่จำลองอยู่ที่แรม 3 รอม 3 นะครับ ลื่นๆเลย เดี๋ยวจะหาสคริปต์ไก่ตันมาแจกนะครับ เสียดายตรงที่สคริปต์นี้ยังไม่ได้แบบ อัปเดตเยอะกว่านี้ ถ้าอัปเดตเยอะกว่านี้ก็แบบจะดีมากเลย อยากให้มีพวกแบบ auto ทำดาบ auto ทำหมัด 6 หมัด 7 อะไรแบบเนี้ย auto kill player อะไรแบบเนี้ย มันก็ยังไม่อัปเดตมา มันก็จะส่วนมากก็จะเป็นหลักๆก็คือ พวกเผา VC เกาะคุซึเนะ auto farm เวลเป็นหลักอะไรแบบเนี้ย แล้วก็พวก Elite Boss ต่างๆ ก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆเห็นไหม บางอันก็ยังไม่อัปเดตมา แต่บางอันก็มีมาแล้ว auto ทำดาบ auto รับเคส auto ทำนั่นทำนี่ ก็พอมีอยู่บ้าง แต่ก็ ยังขาด บางอย่างใช่ไหม มันก็รออัปเดต อันนี้ก็รออัปเดต รออัปเดต ส่วนมากก็จะมีรออัปเดต แต่มันก็เร็วมากเลยนะ อย่างเช่น Elite Boss เกิดเรากดปุ๊บ ย้ายเซิร์ฟ เรากดแบบย้ายเซิร์ฟก็ได้นะ เนี่ย เรากดแบบย้ายเซิร์ฟตรงนี้ก็ได้ ทำเป็นแบบ auto run ก็ได้นะครับ วิธีทำ auto run เราน้องๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับ แต่ถ้า ไม่รู้เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีทำ auto run นะครับ ทำง่ายๆ แป๊บเดียวเสร็จ ดูคลิปแป๊บเดียวเสร็จ เนี่ย อยากทำแบบ auto run อยู่นะ แต่ว่า พี่ไม่ได้เปิด auto run ไว้ เอาแบบนี้ไปก่อน มันก็มีแบบเยอะอยู่นะ แต่ว่าบางอันก็กำลังอัปเดต อะไรแบบเนี้ย เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ยอดติดตามครบ 10,000 พี่แจกมารุครับ นะครับก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ วันอาทิตย์วันเสาร์เจอกันในไลฟ์ครับผมส่วนวันอาทิตย์ เป็นคลิปนะครับคลิปแจกรหัสเจอกันครับ